สวัสดีค่ะ นันนี่นะคะจากมิตซูไลฟ์สไตล์นะคะวันนี้เราจะมาแนะนำ รถมิตซู Athlete นะคะตัวขับ 2 ราคา 985,000 บาท แต่ว่าตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ จะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เราจะมาดูว่าเราแต่งอะไรไปให้บ้างนะคะ ตัวนี้เราจะติดเราจะแต่งเป็น ตัวโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถตัวสีขาวนะคะครอบไฟหน้านะคะเป็นแบบดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดเส้นด้วยสีแดงเพื่อให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ส่วนครอบไฟตัดหมอกเป็นแบบดำเงาเพื่อให้เข้ากับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ ซุ้มล้อเป็นแบบ RBS ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ แล้วก็ยางเป็นยางขอบ 18 แบบ Monster AT2 ลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ส่วน ด้านข้างเราก็จะ เป็นตัว ครอบเบ้ามือเปิดนะคะ แบบดำด้านก็ตัดด้วยเส้นสีแดงเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามเข้ากับชุดของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ส่วนข้างในของรถตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเบาะแบบ two-tone สีส้มดำนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นขนาดหน้าจอขนาด 7 นิ้วแบบ touch screen นะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ สปอร์ต เกียร์ 6 speed นะคะ Air Auto แล้วมาดูกันว่าเราแต่งอะไรเพิ่มให้อีกนะคะ ตอนนี้เราจะเพิ่มความหล่อแล้วก็ดุดันด้วย ราวหลังคาที่ติดเพิ่มให้นะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ส่วนฝาถังน้ำมันก็จะเป็นแบบดำดำด้านเหมือนกัน แล้วก็ตัดเส้นด้วยเส้นสีแดงเพื่อให้เข้ากับเซตระหว่าง เบ้ารองมือเปิดอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนสติกเกอร์ Triton Athlete ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเป็นแบบ roll bar ของ Athlete เฉพาะตัว Athlete นะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายก็จะเป็นแบบดำด้าน แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดง เพื่อให้เข้ากับเซตของตัวชุดแต่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วน ชายกันชน ท้ายก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงาน ต่อไปเราจะมาดูว่ารถคันนี้เวลาแต่งเสร็จแล้วจะหล่อสวยงามดุดันขนาดไหนไปดูได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากเรามาดูรีวิวกันไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะแล้วก็ในช่องมิตซูไลฟ์สไตล์แล้วก็อย่าลืมนะคะ มีเพจด้วยนะคะเป็นเพจมิตซูบิชิป้ายแดงอยู่แยกบางนา by นันนี่จังนะคะเดี๋ยวดิฉันจะได้ขึ้นลิงก์ไลน์ให้หรือว่าเบอร์โทรให้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ